สวัสดีนะคะทุกคน
Okay.
อันนี้ก็คือเหล่าบรรดากล้าผักทั้งหลายทั้งปวงที่เรายังไม่มีเวลาย้ายลงปลูกนะคะ ก็ภารกิจนั่นนี่โน่นนะ แล้วก็สามสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องไปเฝ้าไข้นะคะ เพราะแกแอดมิดอยู่สองสัปดาห์อีกก็เลยไม่มีเวลานะคะ แต่ละวี่แต่ละวันนี่รดน้ำก็แบบวิ่งผ่านๆนะ อันนี้เป็นกล้าของเป็น Swiss chard นะคะ แต่ในซองนี้เขาเขียนว่า silver beet นะคะ silver beet นี่จะเป็น Swiss chard ที่เป็นแบบก้านไม่มีสีนะคะ เป็นผักเมืองหนาวนะคะ อันนี้ฝากคุณพ่อบ้านซื้อมาจากออสเตรเลีย flight ที่เขากลับไปเยี่ยมบ้านเมื่อ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนะคะ ก็เพิ่งได้มาลงปลูกบานกล้าแบบตะพึดตะพือนะไม่มีเวลาแยกกล้านะเขาก็เลยค่อนข้างจะชะงักนะคะ โตแบบไม่ต่อเนื่องนะ silver beet จะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นผักกาดฝรั่งเลยคุณผู้ชม ถ้าใครรู้จัก Swiss chard silver beet นี่ก็เป็น Swiss chard ที่มีก้านสีขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี mix color นะ mix color นี่ก็จะเป็นแบบสีๆนะคะ เป็น Swiss chard แบบเนี่ยก้านสีแดง สีส้ม สีเหลืองเนี่ยพวกนี้ก็จะมีราคาแพงกว่า silver beet ที่ก้านเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ซองหนึ่งจะประมาณร้อยเม็ดนะ พวกเป็นสีสีเนี่ย แต่ถ้าเป็น silver beet เนี่ยก้านขาวๆเนี่ยซองหนึ่งก็สองร้อยเม็ดนะคะ ประมาณสามเหรียญออสเตรเลียนะคะ เหรียญหนึ่งก็ประมาณยี่สิบบาทบวกลบเนาะ ก็หกสิบกว่าบาทนะซองหนึ่ง
Okay.
ถือว่าคุ้มนะคะ ถ้าเป็น silver beet อย่างเงี้ยก็ได้เป็นสองร้อยเม็ดเลยนะ ถ้าเป็น mix color เนี่ยก็จะได้ร้อยเม็ดนะคะถ้าซื้อที่บ้านเรานี่ก็เม็ดละบาทกว่าๆถึงสองบาทนะ แล้วแต่ก็จะขายนะ ก็จะราคา up ขึ้นเป็นสองเท่าสองเท่ากว่าๆ เพราะเป็นผักนำเข้านะคะ ผักเมืองหนาวเนาะ อ่า วันนี้เราก็จะมาเลือกกล้าไปลงปลูกสักทีนะคะ ดูสิ ขนาดปลูกในแก้วกาแฟเขายังโตได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าเราขยายภาชนะแล้วก็เพิ่มดินเพิ่มธาตุอาหารเขาก็จะโตได้กว่านี้สองสามเท่านะ
Okay.
อันนี้เป็น silver beet นะคะ นึกอยากจะปลูกผักเมืองหนาว แปลกๆที่เรายังไม่เคย ยังไม่เคยปลูกนะ อันนี้จะกินเป็นแบบสดๆ เหมือนสลัดก็ได้นะคะ ก็จะมีคุณค่าอาหารค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าเรากินสดๆ ยิ่งเราปลูกแบบผักอินทรีย์นะคะ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยได้ประโยชน์เต็มที่
Okay.
จริงๆ อากาศช่วงนี้กำลังเย็นนะคะ เหมาะที่จะปลูกผักเมืองหนาวพวกนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักเดือนกว่าๆก็จะหมดแล้วนะหมดแล้วหน้าหนาวนะ ช่วงนี้เราต้องรีบทำเวลา ย้ายลงเนี่ยปลูกภาชนะ แปดนิ้วสิบนิ้วต่อต้นได้เลยนะคะเขาก็จะโตได้กว่านี้อยู่นะ แต่อันนี้อันนี้เป็นภาชนะรีไซเคิลนะ ถังน้ำพลาสติกเก่าๆเดี๋ยวเราก็จะไปเจาะรูที่ก้นถังความกว้างปากนี่ประมาณนิ้วประมาณฟุตหนึ่งนะคะสิบสองนิ้วเราก็จะ ลงปลูกสักสองต้นนะคะก็เลือกต้นที่แบบโตเต็มที่ควรจะย้ายกล้าได้แล้วเนี่ยนะเก็บไปกินก็ได้นะคะนี่กินเป็นกินเป็นเมี่ยงกินเป็นสลัดเป็นอะไร เราก็เก็บไปกินได้เลยเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะ โตแล้วนะคะเดี๋ยวจะเลือกไปสักสองต้นแล้วก็ลงปลูกให้ดูเนาะ เอาต้นนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเราจะไปปลูก สวีทชาร์ดก้านขาวหรือซิลเวอร์บีทสองต้นนี้ก่อนนะคะ
Okay.
เจาะรูภาชนะ พอประมาณนะคะให้ระบายน้ำดีนะ ถ้ามีก็เอาเศษใบไม้แห้งๆนะเศษกิ่งไม้ผุๆรอง ก้นภาชนะไว้นะ ให้ช่วยกักเก็บความชื้นแล้วก็อนาคตเขาก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้เราอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เอาดินใส่ ดินของเรานี่ก็จะเป็นดินถุงธรรมดานี่แหละนะก็มาเพิ่มธาตุอาหารนะอันนี้เติมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักลงไปข้างล่างนี่ ที่เท่าใบไม้นะคะ แล้วก็ถ้ามีนี่ก็โรยนี่ลงไปด้วย อันนี้เปลือกไข่แห้งบดนะคะ เพิ่มแคลเซียมฟอสฟอรัสโปรตีนนะ เสริมๆกันไปเนาะปลูกผักแบบอินทรีย์นะคะมีอะไรก็ใส่ๆไปเนาะเพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหาร
Okay.
อ่ะเอาไม่ใช่จากนั้นก็ เอามาเติมลง ใส่ลงในภาชนะ ภาชนะนี่ไม่ต้องเอาสวยงามก็ได้คุณผู้ชมถ้าปลูกกินเองไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้ามีถุงดำเพื่อการค้าก็ใส่ถุงดำ ไซส์ประมาณแปดนิ้วสิบนิ้ว ต่อต้นนะคะ ชนะ ปากกว้างสิบสองนิ้วเราจะปลูกสองต้นที่เราเลือกมาเนาะกล้าซิลเวอร์บีท อันนี้ก็เป็นกล้าน้อยคอยรัก เป็น Swiss chard mix นะคะอันนี้นะสามเหรียญมีแค่หนึ่งร้อยเมล็ดดูสิเพาะตะพื้ตะพือนะคะ ตั้งคิดอยากปลูกก็เพาะแบบหน้ามืดตามัวนะ แต่เอาเข้าจริงๆถ้าเราไม่มีเวลานี่ก็เสียดายเนาะเมล็ดพันธุ์มันก็ค่อนข้างจะแพงแล้วก็ เป็นเมล็ดผักนำเข้านะคะ ถ้ายังไม่ทันจริงๆก็เอาไปกินได้เลยนะคะนี่ ถ้าย้ายกล้าปลูกไม่ทันไหนๆก็ได้ปลูกได้พอแล้วก็จะไม่เสียเปล่านะคะ
Okay.
อ่าก็ใส่ประมาณก่อนเนาะแล้วก็เอากล้าผักมาลง โอ้ยใบนี้หักซะแล้ว ต้องระวังนิดนึงนะหักแล้วก็เด็ดออกเด็ดไปกิน ก็วางช่องไฟ แล้วก็เอาดินมากลบกลบให้ถึงนี่นะคะ
Okay.
อ่าเราก็เติมดินเข้าไป จนกลบโคนในใต้ใบเลี้ยงเนี่ยนะ แล้วก็ทำการรดน้ำนะคะอ่าเรียบร้อยนะคะให้มีช่องไฟอย่างน้อยสักสิบเซนนะอย่าให้ใกล้กันเกินไปนะคะพอรากเขาเริ่มเดินเริ่มแผ่แล้วมันจะแย่งอาหารกัน
Okay.
ก็ ถ้าเป็นภาชนะแปดนิ้วสิบนิ้วนี่ปลูกต้นเดียวเดี่ยวๆได้เลยนะคะอันนี้สิบสองนิ้วเนาะ เราก็เลยปลูกกินเองด้วยนะก็เลยปลูกสองต้นนะคะจากนั้นก็ถ้ามีปุ๋ยนะคะเป็นกาก กาแฟแห้งหรือว่าเป็น ผงไข่บดเนี่ยแล้วก็ เพิ่มลงไปหน่อยนะคะธาตุอาหาร เนี่ยเปลือกไข่ก็มีเยอะก็ใส่เยอะนะถ้าไม่กลัวเปลือง ประมาณสองถึงสามช้อนโต๊ะก็เติมเติมลงไปกากาแฟสดตากแห้งที่ไม่มีเชื้อรานะคะถ้ามีก็ เติมลงไปเพิ่มไนโตรเจน ฟอสฟอรัสให้กับพืช อ่ะ ปลูกใหม่ๆเขาก็จะโอนเอ็นหน่อยนะคะรากเขายังไม่ยึดดินนะ ก็ระวังอย่าวางไว้ในที่ลมแรงเดี๋ยวจะ เอ็นจะหักได้ ค่อนข้างบอบบางนะ silver beet หรือว่า Swiss chard ตอนเป็นกล้านี่นะคะ อ่าหลังจากนั้นก็ทำการรดน้ำ อันนี้น้ำเราผสมแบคทีเรียสังเคราะห์แสงลงไปประมาณ สามสิบซีซี อ่ารดพอชุ่ม เรียบร้อย ปลูก silver beet หรือว่า Swiss chard ก้านขาว น่าจะอันเดียวกันเนาะเดี๋ยวจะเอาซองมาให้ดู เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะ silver beet เนี่ยเขาเขียนว่า silver beet เนาะ silver beet นี่จะเป็นก้านเนี่ยออก ขาวๆนวลๆแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็น mix color เป็นสีๆนะคะ ก้านก็จะมีสีสัน colorful สวยๆแบบนี้นะแล้วถ้ามีภาชนะเหลือใช้ขวดนมสองลิตรนี่เราก็มาตัดออกแล้วก็เจาะ
Okay.
ก้นขวดแล้วก็ปลูกได้นะนี่ก็เป็นกล้า silver beet เป็น color นะเป็นก้านสีชมพู โอเคนะคะ ก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้สำหรับวิธีการปลูก Swiss chard หรือว่า silver beet นะคะอากาศเย็นๆแบบนี้เขาก็ชอบนะ ก็รดน้ำเช้าเย็นในช่วงปลูกใหม่ๆเนี่ยอาจจะเพิ่มรอบเที่ยงลงไปด้วยให้ดินชุ่มอยู่ตลอดนะ เขาจะได้ไม่เฉานะคะ โชว์สักหน่อยนะคะคือปลูกข้างล่างนะเป็นลานซีเมนต์นะคะแล้วก็ก่ออิฐบล็อกขึ้นมา
Okay.
ปลูกอันนี้เพิ่งปลูกไปเมื่อวานนี่เป็น silver beet นะคะแล้วก็มีเนี่ยมุมๆเป็น ก้านสีเหลืองๆอยู่ต้นหนึ่ง แดดเนี่ยไม่ต้องแดดจัดนะคะอันนี้ใต้ร่มจากต้นมะนาวต้นลีลาวดีก็จะเป็นแดดรำไรนะคะ ได้แสงตลอดวันนะ อากาศเย็นๆลมพัดถ่ายเทสะดวกเนี่ยเขาก็น่าจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะช่องไฟนี้ประมาณ หนึ่งฟุตไม้บรรทัดนะคะ อันนี้ก็คือปลูกได้เจ็ดต้นนะสับวางกันโอเคเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตนะคะ จากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันขอบคุณที่ติดตามนะคะมุกี้แฟมิลี่วันนี้ลาแล้วบ๊ายบาย
Okay.